ว่าผมมันอยากจะทำเสาแต่ว่า เจ้าที่ทรงสร้าง
ผมมีเรื่องราวอัศจรรย์ ที่อยากจะเล่าให้ฟัง ณ จุดเปลี่ยนของชีวิตผม ที่เกิดจากการได้ยินเรื่องราวที่ไม่ยาวนัก แต่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล แต่แค่คร่าวๆนะครับ เพราะเวลาผมจำกัด
เป็นยังไงบ้างคะน้องที่พี่ได้เล่าไปมีตรงไหนสงสัยอยากจะถามไหมคะ
เอางี้แล้วค่อยเอาไปอ่านดูนะครับ
งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะคะ
พระเจ้าเป็นจริงนะพี่เพราะพระเจ้าทรง ดูแลเราในชีวิตประจำวันเรื่องเรื่องต่างๆเรื่องเล็กเรื่อง
คนแล้วคนเล่า ผมก็ไม่เคยสนใจ กี่ปีกี่เดือนผ่านไปผมไม่เคยเปลี่ยนท่าที เอ๊ะนี่มันคนเดิมนี่นา ไล่ไปแล้วยังกลับมาอีก <laughs> พระเจ้าอะไรกัน ไม่มีหรอก ชีวิตของเราเราใช้ ไม่มีใครใช้เรา เราลิขิตชีวิตตัวเอง การเรียนแล้วก็ดี ไปได้สวยอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมีใครมาช่วยหรอก ในที่สุดวันหนึ่ง ทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ผมตั้งใจไว้ นั่นเอง ผมก็ได้ตระหนักว่า ผมควบคุมทุกสิ่งไม่ได้ ความมั่นใจในตัวผมเอง มันแทบจะหายไปหมด และช่วงนั้นเอง ผมก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่เข้ามาในชีวิต และมันไม่บังเอิญ
Let my people go!
Why? Behold, the power of God.
Four, three, two, one. Happy nineteen ninety-nine! And uh, Mayor Giuliani, nineteen ninety-nine has arrived in blazing seven-foot letters. Happy New Year everywhere. Over one billion people are watching tonight.
ที่ถนนศรีจันทร์บริเวณหน้าประตูเมืองขอนแก่น บรรยากาศที่นั่นเป็นไปด้วยความคึกคักเช่นเดียวกันนะครับ มีประชาชนชาวขอนแก่นมีนักท่องเที่ยวหลายหมื่นคนที่มารวมตัวกันอย่างหนาแน่น
ฮัลโหลครับแม่ ครับผมกำลังแคบอยู่กำลังจะรีบกลับบ้านครับ ครับกำลังจะกลับบ้านให้ทันงานปีใหม่ที่บ้านเนี่ยครับแม่ อ้าว ครับ ครับ
แม่บอกเปลืองเงิน ปีนี้ไม่ต้องกลับ เป็นไปได้ยังไง
แปลกเว้ย
สวัสดีค่ะพี่มีข่าวดีเรื่องราวของพระเจ้ามาเล่าให้น้องฟังลองอ่านดูนะคะ น้องลองอ่าศึกษาอ่านดูในในใบปลิวที่พี่ให้ดูนะคะ จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอ่า ไม่ว่าเราจะมีปัญหา
คราวนี้เขาก็เล่าเหมือนเดิม แต่ที่ผมเริ่มรู้สึกแปลกใจตรงที่ ทำไมเขายังเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่รู้จบ แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่สำคัญ ไอเราก็บายเบียงตลอด แต่คราวนี้
ครับ เดี๋ยวอาทิตย์นี้ผมจะลองไปดูนะครับ
แล้วผมก็ลืมตามเคย แล้วก็ทำในสิ่งที่ผมเคยชิน แต่ก็มีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้น ผมบอกแล้วไงว่าไม่บังเอิญ
เดี๋ยวอาทิตย์นี้ผมจะลองไปดูนะครับ
จากที่เคยเข้าใจอะไรเทาๆ วันนี้ได้แยกขาวและดำอย่างชัดเจน ถึงตอนนั้นผมบอกตัวเองว่าผมต้องมั่นใจ ว่าผมไม่เสียเที่ยวที่ได้มา แม้พี่น้องจะตอบคำถามอันมากมายของผมได้ไม่หมด แต่ผมก็รู้สึกได้ว่าผม กำลังได้เค้าโครงของคำตอบทั้งหมดที่นี่ จากวันนั้น ทุกครั้งที่ผมได้มีโอกาสเล่าเรื่องนี้ให้ใครก็ตาม เห็นหน้าเขาแล้ว ก็อดนึกถึงตัวเองในอดีตไม่ได้ ในวันที่ผมยังอยู่ในความมืด ผมมาถึงความสว่างในสัจธรรมนี้ได้ ก็ด้วยฤทธิ์ของเรื่องเล่าที่ไม่ยาวนัก ที่เรียกว่าข่าวประเสริฐ เรื่องเล่าที่มาจากความจริง จากหัวใจรัก และพระเจ้าที่ร่วมมือกับเรา อย่าปล่อยให้ใคร ไม่ได้ยินข่าวประเสริฐนะครับ